อยากได้เห็ดสวยๆต้องอดทนนะ อุ้ยดูค่ะ โอ้ขายาว ค่อยๆดึงอย่าให้เขาขาดหักนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเห็ดดำด้วยกันอีกแล้วค่ะ นี่ ดึงเลยนะคะ เขามี เขามีอะไรนะ เถาวัลย์ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ ขวางทางอยู่ ถ้าดึงเป็นช่อเขาจะหลุด เขาจะ <laughs> เขาจะหักนะคะ ดึงเป็น <laughs> ดึงก็หลุดตัวเนาะ ดึงทีละดอกสองดอก ดึงเป็นต้นก็หลุด เป็นช่อก็หลุด หมายความว่าเขาจะหักค่ะ ก็ ดึงทีละต้นแล้วกันค่ะทุกคน นี่ กว่าจะเดินมาหาได้ดอกใหญ่ๆนะคะ ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ดดำ ออกช้าค่ะ คือเขาขาดฝนนะคะ ช่วงฤดูเห็ดเขาขาดฝนแล้ว เพิ่งฝนมาตกท้ายฤดูเนี่ยค่ะ ปกติช่วงนี้ป้าอ้นได้แต่เห็ดดอกใหญ่ๆสวยๆ ยาวๆ ตรงนี้อีกนะคะ ป้าอ้นจะเก็บแค่เฉพาะกลุ่มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะทุกคนว่ากลุ่มตรงนี้ป้าอ้นจะได้เยอะเห็ดเยอะไหม แต่เราไปตัดขาที่บ้านนะคะ ว้าวทุกคนดูค่ะ ว้าว โอ้ เจอเห็ดตื่นเต้นลืมกล้องไม่จับดูค่ะ ใหญ่มาก โอ้ อีกดอกทางนี้ค่ะ คือตาเก็บไปด้วยแล้วก็มือเก็บทางนี้ตามองสำรวจนะคะ ค่ะ ปึ๊บ เอ้ย อันนี้เหนียวจังค่ะ นี่ บางช่อบางดอกดึงง่ายค่ะทุกคน บางดอกก็อย่างที่เห็นนะคะ ดึงยาก จึ๊บ จึ๊บ หญ้าก็รก ถ้าหญ้าไม่รกก็คงไม่ ไม่ใหญ่ยาวนะคะทุกคน เดี๋ยวค่ะ ทางนี้อีกค่ะ โอ้ย เจอหนามแบล็คเบอร์รี่ปักมือค่ะ อยากได้เห็ดสวยๆต้องอดทนนะ กลุ่มนี้เห็ดสวย แต่ หนามแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็หญ้าสูงด้วย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ ดูค่ะ รกก็สู้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ อย่างนี้จะไม่ให้สู้ได้ยังไงคะ เก็บภาพก่อน โอ้โหขายาว ค่อยๆดึงอย่าให้เขาขาดหักนะ ตอนดึงมาเขาหักนะคะทุกคน แต่พอโยนลงตะกร้าสภาพเขาดีค่ะ ก็งงเหมือนกัน คงจะแบบว่า อยู่ อยู่ที่เราบีบไม่ได้อะเนาะ ดูค่ะ นี่ยังเจออีกใกล้ๆ สามดอก ระวังหนามด้วยนะป้าอ้น ตรงนี้เล็กไปไหมอะ อันดอกเล็กก็ยังมีอยู่นะคะ เยอะเลยค่ะ ดูค่ะ สีกับสิ่งแวดล้อม ใกล้เคียงกัน อ้นบอกได้ยังเอ่ยว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาพระเอกมายืนคอยค่ะ พระเอกดื่มน้ำลำไยรอนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายค่ะทุกคน แล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ได้ของฟรีกลับบ้านค่ะ ป๊อด เก็บเห็ดวันนี้มีแต่ช่อสวยๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อีกช่อหนึ่งทางนี้นะคะ ถึงจะสีดำๆก็ เก็บส่วนบนก่อน เปลี่ยน เปลี่ยนท่าก่อนค่ะทุกคน โอ้ยดูค่ะ อยู่ในหลืบ ออกตามตรงนะคะทุกคน เก็บเห็ดถ้าไม่รู้ที่ก็จะเดินผ่าน เพราะว่าเขารกมากค่ะตรงนี้ ทางนู้นเลยค่ะ ตรงนี้ได้ดอกเดียว ดอกเดียวแต่ดอกบานใหญ่ค่ะ เริ่มหันมาเก็บดอกเล็กแล้วนะคะ ยังได้ดอกใหญ่อีกดอกค่ะ เกือบเดินเหยียบนะคะ อันนี้ เล็กพริกขี้หนู เล็กขายาวค่ะ นี่ค่ะ รุ่น รุ่นลูกขายาว <laughs> มองข้ามสองดอกนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ